วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในวัดที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัด หรืองบอุดหนุนการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด โดยในปี 2557 และปี 2558 ทางวัดได้รับจัดสรรงบอุดหนุนรวม 20 ล้านบาท จากสำนักงานพระพุทธศาสนา หรือพศ.แต่มีการยักยอกเงินออกไป 13 ล้านบาททีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ และขอพบพระธรรมรัตน์มงคล เจ้าอาวาสวัด แต่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ในกุฏิว่า เจ้าอาวาสติดกิจนิมนต์ไม่อยู่วัด ทีมข่าวจึงสอบถามไปยังฝ่ายกฎหมายของวัด คือดร.สมศักดิ์โตรักษา โดยบอกว่าทางวัดยืนยันว่าเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนในครั้งนี้ แต่ถูกหลอกให้ถอนเงินออกจากบัญชีของวัดไปให้กับแก๊งทุจริตเงินทอนวัด
เดิมทีเนี่ยท่านมีการก่อสร้างนะฮะ ก็มีการก่อสร้างเขาเรียกว่า บูรณะ ทางเดินรอบ วิหารหลวงพ่อโต ต่อมาเนี่ยก็มีสำนักพุทธนะฮะ ก็มา บอกว่ามีงบ อุดหนุนวัด โดยมาเสนอให้ท่านโดยตรง หมายท่านลงนามก่อข้อความยังไงโดยการชี้แนะของผู้ใหญ่ในสำนักพุทธนี่แหละ ชี้แนะท่านทำยังไงทำท่านก็ยังเน้นเลยว่าทำเนี่ยอย่าให้ผิดกฎหมายนะ ท่านก็เชื่อโดยสุจริตว่า โอเค ในเมื่อดำเนินการนั้นก็เชื่อตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ในสำนักพุทธนี่แหละ
จากการสำรวจภายในวัดพนัญเชิงวรวิหาร ต้องยอมรับว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียง มีญาติโยมศรัทธามาทำบุญมากมาย ทำให้วัดมีรายได้นับร้อยล้านบาทต่อปี ทั้งเงินบริจาค เงินทำบุญ โดยแต่ละวันมีคนเข้ามาทำบุญไม่ขาดสาย แต่หากเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็จะยิ่งมีคนเข้ามากราบไหว้ และทำบุญห่มผ้าหลวงพ่อโตซัมปอกง พระคู่วัดที่มีชื่อเสียงกันหนานแน่น นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีพื้นที่เช่าแผงค้าสำหรับจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มและของฝากต่างๆ ไม่ต่ำกว่า 30 แผงอีกด้วย ขณะเดียวกันภายในวัดยังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้างภายในวัด 2 จุดใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะใช้งบนับร้อยล้านบาท ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่หลายๆจุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์โดยที่วิหารหลวงพ่อโตแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดใหญ่ที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ค่ะ โดยดำเนินการมาแล้วประมาณ 3-4 ปี ภายใต้งบประมาณก้อนใหญ่ จึงเกิดคำถามว่าเหตุใดวัดที่มีฐานะอย่างวัดพนัญเชิงยังต้องรับเงินอุดหนุนจากพศ.ปีละ 10 ล้านบาท ดร.สมศักดิ์ตอบในประเด็นนี้ว่าตนเองไม่ทราบหลักเกณฑ์การจัดสรรงบแต่สำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นคนเสนองบมาให้ทางวัดเอง
พูดง่ายมันมีเงินที่เข้าแบบไม่เป็นปกติ ใช่ไหมโดยการที่เสนอโดยผ่าน ผู้ใหญ่ในสำนักพุทธมายังเจ้าวาดโดยตรง คือพูดง่ายงานนี้ก็เหมือนกับพระถูกหลอกอะ แล้วพระเองเนี่ย ท่านก็พิสูจน์ได้ท่านเห็นว่า หนึ่งเงินที่เหลือ2 ล้านเนี่ยท่านเอาทำอะไรมีหลักฐานมีอะไรพร้อม สองเงิน5 ล้าน ที่อยู่ที่มอบให้วัดท่านเอามาทำอะไร มีหลักฐานพร้อม
ปมจัดสรรงบอุดหนุนบูรณปฏิสังขรณ์วัดถือเป็นอีกปมหนึ่งที่เป็นต้นเหตุการทุจริตเงินทอนวัดเพราะที่ผ่านมาแทบไม่มีใครรู้หลักเกณฑ์การจัดสรรงบว่าเป็นอย่างไรโดยแต่ละปีพศ.ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 5,000 ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นงบอุดหนุนการบูรณปฏิสังขรณ์วัดและสำนักสงฆ์ทั่วประเทศเกือบ 700 ล้านบาทล่าสุดหลังเกิดกรณีทุจริตเงินทอนวัดทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาพันตำรวจโทพงพร พามเสน่ห์ให้สัมภาษณ์กับทีมพิกัดข่าวนาว 26 ว่าจากนี้จะเข้าไปทบทวนหลักเกณฑ์การจัดงบบูรณปฏิสังขรณ์วัดเพื่อไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำระหว่างวัดที่มีฐานะกับวัดที่ขาดแคลนและยากจน
คงจะต้องมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทบทวนเรื่องนี้ครับหรือไม่ก็ต้องประชุมบริหารเพื่อจะทบทวนเรื่องนี้กันครับจุดตอนนี้เราให้พสจ.เนี่ยมาช่วยในการกรองหรือพิจารณาคำขอจากวัดขึ้นไปนะเพื่อจะส่งให้พศใหญ่เนี่ยเป็นคนจัดสรรและหลังจากจัดสรรเงินมาแล้วเนี่ยพสจ.เนี่ยจะเป็นผู้เอาไปจ่ายนะครับแล้วก็ไปควบคุมว่าใช้จริงตามนั้นไหมตามวัตถุประสงค์ไหมแล้วก็เก็บหลักฐานกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดจะไม่ได้มากขนาดนั้นละเป็น10 ล้านเนี่ย ตั้งแต่ปี58เนี่ย จะไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็สร้างท่านอยู่ใช่ไหมครับท่านก็มีเงินบริจาคมากกว่าที่ราชการจะมีให้อีกนะครับแต่ว่าเงินอุดหนุนเนี่ยก็จะให้ไปแต่ว่าทำไมถึงได้เกิดกับวัดที่ร่ำรวยขนาดนี้ใช่ไหมครับ
กรณีทุจริตเงินทอนวัดที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปป.ตรวจสอบพบหลักฐานการทุจริตวัด 12 แห่งและกำลังจะเข้าไปตรวจสอบวัดเพิ่มอีก 400 แห่งประกอบกับพศ.เองก็เตรียมรื้อหลักเกณฑ์การจัดงบบูรณปฏิสังขรณ์วัดน่าจะทำให้การจัดสรรงบอุดหนุนวัดเป็นไปด้วยความโปร่งใสมากขึ้นเพื่อไม่ให้เงินบุญแปรสภาพกลายเป็นเงินบาปกิติพงษ์เพชรเย็นถ่ายภาพกีรติพุระหงษ์พิกัดข่าวนาว 26 รายงาน